เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
8:06 น.ยังไม่ลดไทยป่วยโควิดติดเชื้อใหม่ 8,685 รายสะสม 353,712 รายเสียชีวิตอีก 56 ขณะหายป่วยวันนี้ 3,797 รายเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล 95,410 ราย 8:28 น.ทั่วโลกติดโควิด -19 กว่า188 ล้านรายเพิ่มขึ้นอีกกว่า 3.7 แสนอินเดียยอดติดเชื้อยังมีมากขณะไทยขยับขึ้นอยู่อันดับ 60 ของโลก 8:43 น.จังหวัดภูเก็ตย้ำเดินหน้า Phuket Sandbox อย่างต่อเนื่องผ่านมาแล้ว 12 วันพบนักท่องเที่ยวติดเชื้อโควิดแล้ว 6 คน ล่าสุด 8:50 น.สนั่นอังอุบลกุลประธานหอการค้ามั่นใจกรกฎาคมนี้ไทยได้รับวัคซีนเพิ่มจากหลายภาคส่วนขณะเอกชนพร้อมฉีดให้ประชาชนเร่งรัดจัดสรรให้มากขึ้นย้ำล็อกดาวน์ช่วยชะลอการระบาดโควิด -19 ได้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup